สวัสดีค่ะ พบกับช่องใบข้าวนิชาดาอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เห็นใส่ชุดเดิมนะคะ ก็ถ่ายวิดีโอต่อกันจากคลิป ที่แล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องสำอางที่ แจ๊สใช้เป็นประจำนะคะ เริ่มชมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็น KA White Spot Cream นะคะ ผิวหน้ากระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำค่ะ ตัวที่2นะคะจะเป็นครีมกันแดดนะคะSPF 50 PA 3+ นะคะ และตัวต่อมาก็คือ blush on นะคะยี่ห้อนานานะคะ เบอร์ 4 นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็เป็นอายแชโดว์นะคะของบาซีนะคะ สี 002 ค่ะ 002 นะคะ นี่เลยนะคะ และตัวต่อไปก็คือดินสอเขียนคิ้วแอรีนนะคะ เป็นสี 05 นะคะ และตัวต่อมาก็คือเป็นลิปมันนะคะ KA ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องใบข้าวนิชาดาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ